บรรยากาศวันไหลซึ่งเป็นประเพณีการเล่นน้ำสงกรานต์ของจังหวัดในภาคตะวันออกและพื้นที่ใกล้เคียง โดยวันนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีจัดงานวันไหลที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ออกมาเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีเทศบาลเมืองแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี จัดงานประเพณีก่อเจดีย์ทรายเนื่องในงานวันไหลบางแสน โดยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติมาร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งนอกจากการก่อพระเจดีย์ทรายแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมทั้งสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นประเพณีที่นิยมกระทำกันมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมกันนี้ยังมีการละเล่นพื้นบ้านต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ส่วนการเล่นน้ำทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัยตามถนนสายต่างๆ ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนออกมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับชาวอำเภอสัตหีบที่มากราบไหว้ขอพรพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคล อันเป็นพระคู่บ้านที่เคารพสักการะของชาวอำเภอสัตหีบ พร้อมกับมีการทำบุญตักบาตรอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์และสามเณรภาคฤดูร้อนกว่า 60 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์วันไหล ก่อนที่จะมีการเล่นสาดน้ำกันในช่วงสาย ซึ่งที่อำเภอสัตหีบจะจัดขึ้นในวันที่ 17 เมษายนของทุกปีค่ะ